สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง L U N C Thailand หอยทากนะครับ ก็มาอยู่กันในรอบบ่าย คลิปนี้อดไม่ได้จริงๆนะครับ วันนี้ก็เลยต้องมาลงคลิปรอบบ่ายนะครับ ก็คลิปนี้ถูกสร้างขึ้นมาโดย ไม่ได้มาเชิญชวนในการลงทุน ไม่ได้มาแนะนำในการลงทุน เพราะการลงทุนมีความเสี่ยง เราต้องยอมรับความเสี่ยงด้วยตนเองนะครับ ห้ามเชื่อใคร ห้ามเชื่อแอด เพราะเงินที่ลงทุนมันเป็นของเรา และมันอาจจะเป็นศูนย์ได้ ก็วันนี้ Luna Classic ลงแรงมากนะครับ อย่างที่ผมพูดไว้ในคลิปก่อนหน้านู้นที่ว่า Luna Classic จะลงแรงนะครับ ลงแรงอีกรอบหนึ่งแบบแรงมากครับ ก็ตอนนี้มาแตะที่ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า แล้วนะครับ ที่ที่ Bitkub เคยหยุดหยุดขายไปครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ลงไปถึง ศูนย์จุดศูนย์สองสี่ นะครับ ต่ำกว่าที่เคยหยุดการซื้อขายชั่วคราวไปไประลอกแรกนะครับ ระลอกเนี้ย ผมคิดว่า น่าจะลงอีกนะครับ ลงอีกน่าจะไม่หยุดแค่นี้นะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าจะลงอีกสักเท่าไหร่นะครับ แต่ในความรู้สึกนะ ความรู้สึกของผมคิดว่า มันมีแต่ที่หนึ่งห้าแน่ๆนะครับหนึ่งห้าแน่ๆหรือ ถ้าเลวร้ายสุดๆก็คือ เพิ่มศูนย์มาอีกหนึ่งตัว ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ แล้วก็ศูนย์แล้วก็เก้าเนี่ยครับน่า มีสิทธิ์ที่จะลงแน่ๆนะครับ ถ้าถ้ายังสถานการณ์ ท่านผู้สร้างนะครับ ท่านคุณพี่โดคอน <laughs> ก็มีข่าวเสียๆให้หายออกมามากมายนะครับ อ่านไม่ไหวดูกันไม่ไหวแล้วนะครับ ก็ ก็พยายามไม่มองข่าวนะครับ ถ้ามองข่าวแล้วทำให้ใจเรา วอกแวกนะครับ การที่ใจเราวอกแวกเนี่ยหนึ่งนั่นคือหมายถึงว่าเงินตัวนั้น เรากลัวเงินตัวนั้นหายแล้วนะครับ ผมย้ำเสมอว่าการลงทุนคือความเสี่ยงนะครับ ในการลงทุนของผมคือผมคิดว่าเงินจำนวนนี้ผมได้ใช้ไปหมดแล้วนะครับ ผมได้ใช้ ผมได้ใช้เอาไปหมดแล้วจากชีวิตผม ชีวิตผมไม่มีเงินจำนวนนี้แล้วนะครับ ผมก็ไม่ได้ภาวะพะวงอะไรนะครับ แต่ ท่านสมาชิกหลาย ท่านท่านผู้ชมไม่ได้เรียกว่าท่านสมาชิกต้องขออภัย ท่านผู้ชมหลายท่านที่เข้ามาก็มีคอมเมนต์ว่าช้อนซื้อไว้อีก นะครับ เมื่อลงก็ช้อนซื้อ ดีกว่าเอาเงินไปทานสุราอะไรประมาณนี้ครับ ก็ก็เป็นแนวคิดที่ดีนะ ผมความรู้สึกผมเป็นแนวคิดที่ดี เพราะว่าหนึ่งซึ่งเงินเงินจำนวนเนี้ย เราเราเหมือนเราเราได้ใช้จ่ายไปหมดแล้วนะครับ ซึ่ง ถ้ามันหมดหรือว่ามันกลายเป็นศูนย์เนี่ย ก็เราก็ไม่ต้องไปซีเรียสและไม่ต้องไปวิตกกับมันนะครับแต่ถ้า มันฟื้นกลับนะครับมันก็จะ เปลี่ยนชีวิตเราได้นะครับ เปลี่ยนชีวิตเราได้ ซึ่ง ความเกี่ยวโยงของ Luna Classic กับ Luna สองจุดสอง กับ Luna Classic กับ Luna สองจุดศูนย์ ตอนนี้กำลังจะ ใช้ DApp ตัวเดียวกันนะครับที่ที่ได้ยินข่าวมานะครับแต่เรื่อง ดี ดี แอป อะไรเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจหรอก แต่เหมือนแบบ ไม่ได้ตัดขาดกันจริง ไม่ได้ตัดขาดกันจริงนะครับ ซึ่งผมมองนะในความรู้สึกของผมส่วนตัวคือคลาสสิกอาจอยู่ แต่ สองจุดศูนย์ อาจจะ อาจจะแบบความรู้สึกผมนะอาจจะไม่รอด นะเพราะด้วยราคาเหรียญที่สูงแล้วก็ ฐานผู้ครอบครองเหรียญน้อยนะครับน้อยกว่าคลาสสิกเยอะมากนะครับ ซึ่ง ลูน่า สองจุดศูนย์ ก็มีแต่มือใหญ่ๆที่ครอบครองเหรียญไว้ได้นะครับเส้นลายเล็กอย่างเราเราเงี้ยเข้าไปก็ไปเป็นเหยื่อเขาเปล่าๆนะครับก็คือเหมือนเอาเงินแม่เขาอะ ซึ่งเราเติมเข้าไปเท่าไหร่เราก็ได้กลับมาเพียงเล็กน้อยเพราะด้วยจำนวนเหรียญตัวคูณเราน้อยนะครับ จะไม่ว่าการเล่นเหรียญแบบพวกแบบนี้คือเราต้องมีตัวคูณที่มากเท่านั้นนะครับถ้าตัวคูณเราน้อยไม่ว่าจะถือเหรียญอะไรก็มีอาจเพิ่มกำไรให้เป็นกอบเป็นกำเราได้นะครับตัวคูณเราเยอะเราถึงจะ มีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับ เหรียญลูน่า สองจุดศูนย์ เนี่ย ผม ผมไปตั้งซื้อไว้นะผมไปตั้งซื้อไว้ที่ประมาณ สาม สามจุดห้า ดอลลาร์นะครับแต่ก็ยังไม่เคยลงมาให้ถึงสักทีนะครับเพราะตอนที่เปิดตัวใหม่ก็ ไม่ได้เข้าซื้อนะครับก็เลยซื้อเก็บไว้ว่าจะเก็บเอาไว้ สักหนึ่งเหรียญนะครับแล้วก็ ถ้าทาง Bitkub เขา เขาแจก AirDrop ก็จะโอนมาผสมนะครับผสมแต่ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะครับอันนั้นก็คือแบบว่า แต่ Luna สองจุดศูนย์ อ่ะ ผมบอกเลยว่าผมเก็บไว้แค่เป็นขวัญถุงนะครับแต่ตัวประเด็นของผมคือ Luna Classic ตัวนี้นะครับ Luna Classic ตัวนี้ ผมคิดว่ามันมีอนาคตนะ อันนี้คือความกาวส่วนของตัวของแอดนะครับแอดแอดกาวมากนะครับบอกเลยว่าแอดกาวมาก ใครจะมองแอดว่าเป็นแบบ หลุดโลกหลุดขั้วสุดขั้ว ก็แอดยอมให้ว่าครับเพราะแอดสุดขั้วจริงนะครับสุดสุดโต่งนะครับสุดโต่ง คือ แอดก็ทำงานอยู่ อยู่ ในวงการขุดคริปโตนะครับ แต่ ก็ไม่ได้เชี่ยวชาญทางด้านนั้นจนจนถึงขั้นแบบเออเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับก็เอาแค่งูปลาแบบเป็ด ว่ายน้ำได้ อยู่บนแห้งได้ดำน้ำได้นะครับบินได้นิดหน่อยนะครับเนี่ยคือแอดนะครับแอดจะเป็นคนประเภทแบบนี้นะครับแล้วซึ่งแอดมองว่า เหรียญเนี่ย มัน ตอนนี้เหรียญทุกเหรียญอะมันอยู่ในสภาวะที่แย่ที่สุดทั้งหมดแล้วนะครับ แม้แต่เครื่องขุดเองนะตอนนี้เขาขุดไม่ไหวนะครับ อย่างตระกูลเครื่องพวก แอล สาม เอส เก้า นี่จบเลยจบชีวิตเลยครับพวกตระกูลเล็กๆตอนนี้คือจบจบชีวิตหมดคือค่าไฟไม่คุ้มแล้วขุดติดลบ เมื่อขุดติดลบ ค่า hash rate ก็จะลดลงครับ ก็คือ บิตคอยน์ขึ้นอยู่กับ hash rate นะครับถ้า hash rate ต่ำมากเท่าไหร่ การเสถียรภาพก็จะน้อยลงครับมันมันขึ้นอยู่ที่ที่ตัว hash rate นะครับเมื่อค่าไฟแพงรับรองได้ว่ามันก็แย่ตามกันนะครับ เอ่ออย่างบางคนมองว่าเอ่อพวกขุด ได้เหรียญมาฟรีนะครับได้เหรียญมาฟรีที่อยากจะขายก็ขายนี่อยากจะปล่อยก็ปล่อยผมผมขอพูดตรงนี้เลยว่าไม่อยากครับถ้าเหรียญตกไม่อยากปล่อยนะครับถ้าปล่อย เรา ที่ทำไมถึงต้องปล่อยเพราะต้องเอาเงินไปจ่ายค่าไฟจ่ายค่าซ่อมเครื่องต่างๆนานาก็เลยต้องปล่อยนะครับ จริงๆแล้วอ่ะมันมันไม่คุ้มทุนแล้วนะครับ แล้วคราวนี้เจ้าเหรียญ Luna Classic เนี่ยผมเลยมองว่าเมื่อเราซื้อหลักพันแต่เรามีตัวคูณ สามแสน สามแสนตัวคูณอะนะครับ มันซึ่งแล้วถ้าบางคนถือถึงเป็นล้านล้านเหรียญนะมันก็เท่ากับล้านตัวคูณอะ ซึ่ง มันมันสามารถเพิ่มมูลค่าได้และ มันก็คือดาบสองคม มันก็สามารถจะกลายเป็นศูนย์ได้นะครับแต่วันนี้ผมคิดว่าน่าจะลงอีกอะนะครับถ้า ท่านผู้ชมท่านไหนก็ถ้าไม่กลัวความเสี่ยงนะครับอันนี้เงินของท่านนะครับถ้าท่านอยากจะเสี่ยงท่านท่านก็เสี่ยงได้ครับตั้งรอยี่สิบสามอย่างอย่างหลานสาวผมพูดเมื่อเช้าอ่ะเขาตั้งรอยี่สิบสามผมคิดว่าเฮ้ยหรือหลานสาวผมมันจะตั้งได้ได้ได้ถูกต้องไหมครับ ก็ตอนนี้เลยหลายหลายคนตกใจนะครับหลายหลายคนตกใจมากแต่สำหรับแอดเองแอดไม่ตกใจนะครับแอดคิดว่า อ่าอยากให้ Luna Classic ลงไว้ที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง ด้วยซ้ำ นะครับก็คือศูนย์ สามตัวแล้วต่อท้ายด้วยสองนะครับก็คืออีกหนึ่งเดียว ก็จะหยุดการขาย หรือ ให้ลงไป ศูนย์จุดศูนย์สอง ยาวๆเลย แล้วมันจะเป็นการคัดคนแล้วนะครับว่าใครจะอยู่ใครจะไปและเราก็จะได้รู้ว่าศักยภาพของเหรียญที่เราถืออยู่เนี่ย มันสามารถคงกระพันอยู่ได้ไหมถ้ามันลงไปได้อีกครั้งแล้วมันกลับขึ้นมาได้อีกแสดงว่าเหรียญลูน่าคลาสสิกเราไม่ตายแล้วนะครับไม่ตายแล้ว อันนี้เหมือนการที่ว่าทดสอบแล้วนะครับเป็นการทดสอบว่า อ่า สาวกอย่างเราเราอ่ะยังเหนียวแน่นกับลูน่าคลาสสิกไหมนะครับ ถ้าเหนียวแน่นแสดงว่าเป็นการ test ราคาแล้วครับ test ลงมาให้สุดเลยนะครับผมอยากให้ test ให้สุดแบบแบบรอบก่อนๆเลยที่ที่ที่เป็นข่าวกันเลยแบบแบบแย่เลยถึงขั้นว่าศูนย์ศูนย์ศูนย์สามเลยอะไรประมาณเนี้ยให้มันลงไปเลยถึงศูนย์ศูนย์สองนะครับหรือศูนย์ศูนย์หนึ่งไปเลยนะครับแล้ว ถ้ามันไปก็คือให้มันไปเลยแต่ถ้ามันไม่ไปเนี่ยมันจะเป็นจุดเปลี่ยนในความรู้สึกผมนะในความรู้สึกแอดนะมันจะเป็นจุดเปลี่ยนของเหรียญเลยว่าเหรียญนี้จะสร้างความมั่นใจให้กับผู้ถือเหรียญทันทีว่ามันไม่ตายแน่ๆนะครับมันไม่ตายแน่ๆ ต่อให้เจ้าของทิ้งไปมันก็ไม่ตายนะครับ ก็ ฝากไว้นะครับใครที่คิดจะลงทุน ก็คือการลงทุนนี่มีความเสี่ยงนะครับ การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงจงอย่าเชื่อใครอย่าเชื่อแอดนะครับ เพราะแอดก็เดาทั้งหมดทั้งมวลที่เอ่ยมา ใช้ใจล้วนๆใช้ความรู้สึกล้วนๆนะครับอยากรวย นะครับแอดบอกตรงแอดอยากรวยแอดอยากหมดหนี้แอดอยากพลิกชีวิตแต่ถ้ามันไม่เป็นตามที่แอดคิด แอดก็ไม่ซีเรียสเพราะเงินจำนวนนี้แอดถือว่ามันได้ใช้หมดไปจากชีวิตแอดแล้ว ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาในช่องนี้ จงลงทุนด้วยความระมัดระวัง และจงมั่นใจในตัวเอง อย่าวอกแวก เจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับอ้ออย่าลืมฝากกดติดตามช่อง เอ่อ Lunc ไทยแลนด์ หอยทากให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ